ผมก็เลยอยากถามว่าถ้าหากว่าสมมติว่าเรา exit ออกมาเราอาจจะถือหุ้นอยู่ประมาณ 50% แล้วธุรกิจเนี้ยมันเติบโตเนี่ยทีมงานของชาร์กหมูเขาจะเข้ามาทำอะไรบ้างแล้วทำให้มันเติบโตได้อย่างเงี้ยครับ
ได้ครับก็เข้าใจเลยครับอย่างเหมือนเดิมครับเราต้องแยกหมวกก่อนเนาะแยกหมวกผู้ถือหุ้นกับหมวกผู้บริหารหมายถึงว่าการที่เราเข้าไปลงทุนในหมวกโดยจริงๆของเราเนี่ยคือผู้ถือหุ้นถูกไหมผู้ถือหุ้นเนี่ยมันคนละคนกับผู้บริหารผู้บริหารเนี่ย incentive อาจจะไม่มีหุ้นก็ได้นะฮะ CEO AIS อาจจะไม่มีหุ้น AIS ก็ได้ผู้บริหารธนาคารเนี่ยอาจจะไม่ถือหุ้น ธนาคารก็ได้แต่อาจจะมีโบนัสคนละ20ล้านทุกปีเพราะว่ารันธนาคารสำเร็จถูกไหมครับเพราะนั้นมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า professional นะที่เขาจ้าง CEO ย้ายบริษัทไปเลยพี่แต้มศุภจีเป็น professional มาจาก IBM ไทยคมตอนนี้ไปเป็นรัฐมนตรีอันนี้เรียก professional ผู้บริหาร ผู้ถือหุ้นเนี่ยคือผู้ถือหุ้นนะเราไปซื้อหุ้น AIS เราไม่จำเป็นต้องไปบริหาร AIS ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ role ก่อนอันนี้คือพื้นฐานก่อนว่าการเข้าไปถือหุ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยมันจะไม่ช่วยนะเพราะมันคือโตด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าถามว่านักลงทุนเนี่ยมันไม่ได้ต้องเป็นคนไปรันก่อนถูกไหมแล้วนักลงทุนเนี่ยยากมากที่จะรู้ธุรกิจเนี้ยดีเท่ากับคนนั้น